สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการวัดน้ำหนักตัวนะคะ เราจะอ่านน้ำหนักและเติมคำตอบกันค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อไปด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดข้อสองเติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีการวัดน้ำหนักตัว ให้เราตอบคำถามนะคะ ข้อหนึ่งขุนหนักกี่กิโลกรัมกี่ขีด จากภาพนะคะขุนหนัก สามสิบเจ็ดจุดเก้า ก็คือหนัก สามสิบเจ็ดกิโลกรัม กี่ขีดคะ จุดเก้าก็คือ เก้าขีด ข้อหนึ่งขุนหนัก สามสิบเจ็ดกิโลกรัม เก้าขีดข้อสองแก้วตาหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีดนะคะ จากภาพ ภาพที่สองนะคะ แก้วตา เข็มชี้ระหว่างเลขสิบแปดกับสิบเก้า ยังไม่ถึงสิบเก้าใช่ไหมคะ ก็ต้องอ่านกี่กิโลกรัมคะ สิบแปดกิโลกรัมกี่ขีดคะ เลยมาจาก สิบแปด กิโลกรัมอีกขีดกี่ขีด นับพร้อมกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ปลายเข็มชี้ตรง หก นะคะ ก็จะได้ หก ขีด ข้อสอง แก้วตาหนัก สิบแปด กิโลกรัม หก ขีดข้อสาม ใบบัวหนักกี่กิโลกรัม กี่ขีด ใบบัวหนัก ยี่สิบสองจุดศูนย์ ก็คือ ยี่สิบสอง กิโลกรัม จุดศูนย์ก็คือ ศูนย์ขีด หรือไม่มีใส่เครื่องหมาย ขีดก็ได้นะคะ ข้อสี่ ใครเบาที่สุดคะ จากข้อหนึ่ง ขุนหนัก สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เก้าขีด แก้วตาหนัก สิบแปด กิโลกรัม หกขีด ใบบัวหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม สามขีด ใครเบาที่สุดคะ สิบแปด กิโลกรัม หกขีด ก็คือใครคะ แก้วตาเบาที่สุด ข้อห้า ใครหนักที่สุด ขุนหนัก สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เก้าขีด แก้วตาหนัก สิบแปด กิโลกรัม หกขีด ใบบัวหนัก ยี่สิบสอง กิโลกรัม ใครหนักที่สุดคะ สามสิบเจ็ด กิโลกรัม เก้าขีด หนักที่สุดก็คือใครคะ ขุนหนักที่สุด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการวัดน้ำหนักตัวที่คุณครูผึ้งมีมาฝากในวันนี้ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
For another time. For another time.